จะไปไหนคะวันนี้ เราจะไปไหนกันจ้าหญิงปุ๊ก
ไปหาของกินจ้ะ
โอเคจ้ะ ทางจักรยาน ทางคนเดิน จบนะ ตามมาเลยค่ะ นี่ แล้วเราจะกินอะไรกันดี เรากินอะไรกันดี
ไอเวทีคอนเสิร์ตน่ารักว่ะ
ไม่ใช่ไปไปที่คอนเสิร์ตเหรอ ร้านเหล้า
เหรอ เอาร้านเรา
ก็นี่ไง
เอาเออจริงด้วย
ร้านเหล้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนคะหญิงปุ๊ก
เออ Storms Pakhus
<laughs> พอดีเพื่อนออก accent ไม่ถูก ก็มามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ street food เนาะ street food แต่มาช่วงกลางวันกันคนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกดูอาหารกัน
เอาระวังชนผู้ชาย
อืมว่าเราจะกินอะไร เลือกเลือกดูก่อนเนาะ
กินอะไรนะ
ยังไงเราคอยติดตามชมค่ะ อันนี้
นี่คืออะไร
อันน่ะ เออ
อาหารอินเดีย
แกกินเหรอปุ๊ก ฉันไม่ชอบอินเดียอันนี้เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เราก็ไม่กินเนื้อเนาะ
อันนี้ไงร้านไทย มันจะมีร้านไทยอีกร้านหนึ่งนี่ไง ไทยฟู้ด
อืม
ไปเราจะกินอะไรดี
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เดี๋ยวฉันมาส่องดูรูปก่อนแป๊บนึง เดิน <laughs> ประเด็น แกจะดิ้งหรือเปล่า ฉันมันกินอะไรวะแมงกะพรุนหมดเนาะ อ๋อนี่ ฉันเคยมากินไอ้ร้านตรงนี้เหรอมั้ง ฉันเคยสั่ง มันจะเป็นพวกอย่างเงี้ย เออ มีบาเบียสามที่ไง หนึ่งสองสาม มา เดินมาใกล้ๆ จะดูอะไร
ทาโก้
จะกินทาโก้เหรอ เฮ้ยอันนี้
นี่มีแต่เนื้อทาโก้
โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย Standard Nachos อ๋อ Nachos นี่ไง มันมีไก่ไม่ใช่เหรอ อันเนี้ย มาเดินมา
มีคนเย็บกระเป๋าขายด้วย <laughs> ถักกระเป๋า
ถุงถุงเท้า แก อันนี้ถุงเท้า อันนี้
เออมีเย็บกระเป๋ามาขายด้วยเนี่ยนะ
อืม
ลายตุ๊กตงตุ๊กตา
อืม หญิงปุ๊กสนใจค่ะ หญิงปุ๊ก
ผู้มากับงานผ้า
อืม แต่น่ารักเนาะ แต่มันใส่ไม่ได้หรอก มันต้องใส่เสื้อข้างในด้วยแขนยาวด้วยเนาะ มันหนาว
ซื้อไปให้หมาใส่แบบเมืองไทย
คุณนม
<laughs> ฮะ
นม
โอ้เออหมดแล้ว
<laughs> หมดละหมดละ ต้องเดินย้อนกลับ
เออ
เราก็กินกันแค่นี้ อ่ะชนแก้วเลยค่ะหญิงกุ๊กอีกรอบหนึ่งชนแก้วค่ะอืมมากันสองคนค่ะโกดน้ำโค้กค่ะ